มันเขียนว่าเซบิลัสไม่ใช่เหรอไอ้แถบ
ไปเปลี่ยนเลยเฮียเดี๋ยวโดน
เราปรับล้านหนึ่งเด้อ
เขาแจ้งมึงโดนล้านหนึ่งเลยนะ
ไอ้เส้นที่มันเขียนข้างๆอ่ะมันเขียนว่าเซบิลัสไม่ใช่เหรอ
อย่าเพิ่งทักอย่าเพิ่งทักอย่าเพิ่งทักเดี๋ยวสภา
ไม่หรอกถ้าเขาไม่ว่าเขาไม่เนี่ย
เขาว่าไอ้โง่สภามันโดน
โดนอะไรก็เขาไม่แจ้งไม่โดนไง
ไม่คนเข้าใจไหม
ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูด
500,000
โอ้ครับสภาครับใส่เย็นครับ
เราวิ่งมาแล้ว
ใครใส่อ่ะ
เพิ่งพูดอยู่แป๊บ
เพิ่งโดนไป300,000จะโดนอีกแล้วเหรอ
ใครอ๋อพี่90เหรอใช่ปะ
รุ่นใหญ่ไม่ต้องกลัววะ
เย้ใจ
เลยจ้า
ใจมาดูกันในบัญชีอ่ะ
ในบัญชี
รุ่นใหญ่วันก่อนโดน300,000บ่นไปหลายวันเลย
ก็ตอนที่โดนโทรหาผมอ่ะไอ้ก้าวพี่เผื่อไปแทงคนพี่โดน300,000เย็นถ่ายรูปลง
อยากให้ถอดก็ถอดมันก็ถอดเองงี้เหรอนี่เนี่ย
มึงก็ถอดทิ้งตรงนี้แหละแล้วเหลือแต่เกงในเล่นแอร์ดรอป
ใช่ถอดไปเลย
มึงส่งผมตรงนี้
มันมีใครถอด
มึงดูแก่มึงไม่ชิน
เออทำคู่แฟนเขา
ไหนคนไหน
ก็ทำ
ขอเถอะว่าผมขาวไอ้เหี้ยเต็มแก๊งไปหมดละ
ครีมอะนะ
กีมเฮ้ยครีม
พี่เจมได้เหรอแฟชั่นเหรอ
ขอเถอะผมขาวอ่ะ
มา
จะไม่เหลือจะแยกใครไม่ออก
จูมึงทำผมคู่ใครวะ
ใคร
มึงทำผมคู่ใครเขาทำผมคู่แฟนกันไปละ
ทำไมอ่ะ
ไม่แต่กูเห็น
ผมไม่ทำคู่ทำไม
กูเห็นช่วงหัวค่ำไอ้จูไปมันแบบไปหาเดทดูดาวกันอยู่สองคนแถวไอ้ป้ายวายวูดเอง
กูว่าอยู่ถึงผมว่าอยู่ถึงทำไมถึงอยู่ด้วยกันบ่อย
อ๋อ
มา
มา
เดียวเล่นเดียวฟังพีเอสฟังพีเอสฟังพีเอส
ทางเดียว
ขวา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 รถเล่นขวา
พี่เริ่มยันไม้หน่อยดิ
ยัดเลยยัดเลย
ใจเย็นจ้าใจเย็น
ชุบอยู่ชุบอยู่เพื่อนท้องมาเล่นกับเพื่อน
ชุบแล้ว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 
ตายตายตาย
เบิร์ดกับเพื่อน
ตายตายตาย
ไม่มีแกงซ้อนนะมีแกงมีแกงซ้อน
ไม่ใช่เหรอ
มี ชุบเพื่อนนี้ชุบ
อะไรอะร้องเสียงหลงเลยอะเนี่ย
ผมติมให้
เล่นยากนะเล่นยากเล่นยากลุงเล่นยาก
เอาชุบตรงนี้เยอะตรงท่อ
พาเพื่อนรักเพื่อนไป
ไปขอไฟหน่อยไปขอไฟหน่อยไป
ชุบตรงท่อเยอะ
ไปขอไฟหน่อย
ไปถุงไปถุง
โอ๊ตกลับไปเล่นกับเพื่อนโรถกลับไปเล่นกับเพื่อน
กลับไม่ได้กับผมกลับไม่ได้นะ
ตาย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 
ไฟหน่อยไป
สวยโจสวยสวยงั้นแหละ
คมหน่อยกูชุบอยู่คมหน่อย
โทษ ชุบหน่อยครับตาย
เฮียบอก
ว่า
ดูผมจะพูดผมมองผมรอผมเตะมองรอผมพูดปะ
เขาเล่นได้ไหม
ผมรออะไรวะ
ตายแล้วตายแล้ว
ไหนไฟนี้ไปอยู่ไหนไฟนี้ไปอยู่ไหน ไม่มาใช่ไหม
มา
มา
ไหนวะไปอยู่ไหนวะ
แล้วบอกแอร์ดรอปไม่ฟังนะเนี่ยไอ้เหี้ยที่พูดไม่ฟัง
ไหนไปอยู่ไหนวะ
มันมามันมามันมามันตายที่เหนียวมันอยู่
มันพูดอยู่นะผมได้ยินมันพูดอยู่นะ
ใช่ใช่ บอกว่าตาย
จูอะ
ตายอยู่บอกว่าตาย
นี่ผมเกิด
เออนี่นี่นี่
โอ้ยเหี้ยหาเป็นควัก
ผมได้ยินมันพูดอยู่ไก่จูอะ จูสั่งคออะ แต่พี่ไม่เอกคือตั้งใจนะผมเห็นอะ
ไม่ลำ
ผมบอกพี่ถอยปุ๊บพี่ลำเลย
ผมรู้พี่อยากพูด
อโลนเอาดีๆทีเดียวขี้เอาดี
ผมก็โดนผมโดนเหมือนกัน
ๆเล่นน่ารักกับ90อโลนจากไหนไม่รู้ทีเดียวขี้กู
เอาคืนเนี่ยตอน
ไม่แล้วประเด็นคือฆ่าเราไม่ชุบ
ที่ผมขำมาไม่ได้ขำที่โดนสับนะโดนขำที่มีอารมณ์แบบโอ๊ะเข้ามาแล้วที่มัน
กูโดนคนแรกเลยไอ้มาเชนะ
ตอนบ่ายมันเก็บอยู่ ไปฆ่ามันอ่ะ มันเอาคืนแล้ว
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ